สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับคุณครูตะวันกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ ในสัปดาห์นี้คุณครูตะวันจะพานักเรียนมาเรียนเรื่อง โลกและอวกาศ เอ ว่าแต่ในสัปดาห์นี้คุณครูตะวันจะพานักเรียนมาเรียนเรื่องโลกและอวกาศเกี่ยวกับอะไรนะ ถ้านักเรียนอยากรู้แล้ว เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าภาพนี้คือภาพอะไร ถูกต้องค่ะ เป็นภาพของระบบสุริยะยังไงล่ะคะ เอ ว่าแต่ระบบสุริยะเนี่ยคืออะไรนะ เราไปทำความรู้จักระบบสุริยะกันดีกว่าค่ะ ระบบสุริยะอยู่ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือก ในระบบสุริยะมีดาวฤกษ์จำนวนหนึ่งดวง คือ ดวงอาทิตย์ ดาวฤกษ์เป็นดาวที่มีแสงสว่างในตัวเอง เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะ และในระบบสุริยะมีดาวเคราะห์จำนวน แปด ดวง โคจรรอบดวงอาทิตย์ ลักษณะวงโคจรของดาวเคราะห์มีลักษณะเป็นวงรีเกือบกลมนั่นเองค่ะ เรามาดูองค์ประกอบในระบบสุริยะกันดีกว่าค่ะ ในระบบสุริยะของเรามีดาวโลกจำนวนหนึ่งดวง ได้แก่ดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ และมีดาวเคราะห์จำนวน แปด ดวง หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า planet ได้แก่ Mercury คือดาวพุธ วีนัส คือดาวศุกร์ Earth คือดาวโลก Mars คือดาวอังคาร จูปิเตอร์ คือดาวพฤหัส Saturn คือดาวเสาร์ ยูเรนัส คือดาวยูเรนัส และเนปจูน คือดาวเนปจูนยังไงล่ะคะเด็กๆ ในระบบสุริยะของเรา นอกจากมีดวงอาทิตย์และดาวเคราะห์ทั้ง แปด ดวงแล้ว ยังมีส่วนต่างๆของระบบสุริยะที่คุณครูจะแนะนำให้นักเรียนรู้จักกันอีกนะคะ เราไปดูกันเลย ดวงจันทร์เป็นบริวารของดาวเคราะห์ ซึ่งโลกของเรานั้นมีบริวารหนึ่งดวงค่ะ หรือมีดวงจันทร์หนึ่งดวงนั่นเอง แถบดาวเคราะห์น้อย อยู่ระหว่างดาวอังคารและดาวพฤหัสนั่นเองค่ะ ดาวเคราะห์น้อยเป็นก้อนหินขนาดต่างๆ มีขนาดตั้งแต่ หนึ่งถึงหนึ่งพัน กิโลเมตร ดาวเคราะห์แคระ เอ๊ะ ดาวเคราะห์แคระคืออะไรนะ ดาวเคราะห์แคระคือดาวพลูโต มีวงโคจรซ้อนทับกับดาวเนปจูนยังไงล่ะคะ ทำให้ดาวพลูโตเนี่ยถูกลบชื่อออกจากดาวเคราะห์กลายเป็นดาวเคราะห์แคระค่ะเด็กๆ ดาวหาง เป็นก้อนน้ำแข็งสกปรกที่อยู่ในระบบสุริยะและอยู่ในจักรวาลของเรา ดาวหางเกิดจากการระเหิดเป็นแก๊สเมื่อโคจรเข้าใกล้ดวงอาทิตย์
หืม
ดาวหางโคจรรอบอะไรเอ่ย จากภาพให้นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ ถูกต้องค่ะ ดาวหางโคจรรอบดวงอาทิตย์ยังไงล่ะคะ
หืม
หางของดาวหางจะยาวขึ้นมากเมื่อเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ค่ะเด็กๆ นักเรียนลองสังเกตดูในภาพนะคะ ดาวหางเข้าใกล้ดวงอาทิตย์จะมีหางยาวมากขึ้นค่ะ หางของดาวหางชี้ไปในทิศตรงกันข้ามกับดวงอาทิตย์ค่ะ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ เห็นไหมคะ หางของดาวหางจะชี้ไปในทิศตรงกันข้ามกับดวงอาทิตย์ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ระบบสุริยะของเราไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ในสัปดาห์หน้าคุณครูตะวันจะพานักเรียนมาเรียนเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูตะวันจะต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย